เปิดโฉมหน้าน้องวินลูกชายคนเดียววิลลี่เยนหลีที่ไม่ค่อยได้พาออกสื่อ ต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนสำหรับพิธีกรนายฝรั่งอย่างวิลลี่แม็กอินทอช โดยเจ้าตัวมีทั้งผลงานละคร พิธีกร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถพิเศษรอบด้านเลยก็ว่าได้ ในด้านชีวิตส่วนตัววิลลี่แต่งงานกับเยนหลีเยราดีนแม็กอินทอชอดีตนางแบบและพิธีกรชื่อดัง ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนได้แก่น้องวินทาดาริสแม็กอินทอช ลูกไม้ตกไม่ไกลต้นหล่อเหมือนพ่อมากๆ ซึ่งเชื่อว่าน้อยครั้งที่เราจะได้เห็นหน้าน้องวินลูกชายวิลลี่แม็กอินทอช เนื่องจากว่าเจ้าตัวไม่ค่อยได้โพสต์สักเท่าไหร่โดยวิลลี่แม็กอินทอชเผยสาเหตุไม่ลงรูปลูกชายนาน 10 ปีเพราะอยากเคารพสิทธิความเป็นส่วนตัวของเด็ก ในอนาคตข้างหน้าลูกอาจจะไม่ได้อยากอยู่ในวงการบันเทิงแบบเรา แต่ภรรยาก็จะมีลงให้เห็นบ้าง วันนี้ทางเราจะพาไปเปิดภาพน้องวินลูกชายคนเดียวของวิลลี่แม็กอินทอชและเยนหลีแม็กอินทอช ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความหล่อและทางด้านวิลลี่เยนหลี มี plan จะย้ายประเทศพาลูกไปเรียนต่อที่อเมริกาด้วย น้องวินจะหล่อขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย